สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับนี่วันนี้เรามากับตาพีด้วย แล้วคุณแม็กถือกล้องถ่ายอยู่ข้างหลังนะ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน the somchai นะครับเพราะว่าวันนี้ผมมี fitting Liverano เป็น fitting แรกตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากอากาศดีด้วยวันนี้อากาศแบบครึ้มๆสบายๆเหมาะกับการใส่สูทมากเลยก็ตั้งแต่ที่ผมได้วัดตัวแล้วก็เลือกผ้าจ่ายเงินไปแล้ว ประมาณสัก7เดือนก่อนช่วงต้นเดือนมีนานะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่18ตุลาก็เป็นได้การ fitting แรกละก็รอประมาณ7เดือนก็ด้วยสถานการณ์อย่างที่เรารู้กันก็คือเป็นโควิดนะเขาก็เลยแบบช่างจากอิตาลีจาก Liverano ก็เลยบินเข้ามา fitting ที่ประเทศไทยไม่ได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็เหตุการณ์ดีขึ้นแล้วก็เลยได้โอกาส fitting แรกพอดีนะโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวไปชม fitting กันเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆอยากฟังบทวิเคราะห์ในการตัดสูทกับ Liverano ว่าทำไมผมถึงตัดกับ Liverano แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกผ้าสีนี้สามารถกลับไปชมในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น podcast special นะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า การ fitting สูทรอบนี้จะเป็นการ fitting ที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยก็คือด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย ทำให้ทีมจาก Liverano เขาบินมาประเทศไทยได้ไม่ครบทุกคนนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยการ fitting อ่ะจะมากัน2คนนั่นก็คือคุณทากะอย่างที่เราเห็นกันในคลิปเนี้ยนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจะเป็นวิตโตริโอที่จะมาด้วยกันแต่รอบนี้คุณทากะมาได้คนเดียวนะฮะก็เลยมีการ fitting ที่เรียกว่า virtual fitting trunk show อย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยก็คือคุณตองเจ้าของร้านนะที่ใส่สูทสีเทาเข้มอยู่เนี่ยก็จะเดินถือโทรศัพท์เดินวนไปวนมาอยู่รอบตัวผมอย่างคุณทากะก็เหมือนกันนะเห็นว่าพอแกเก็บ fitting แกเช็คสัดส่วนเสร็จแล้วเนี่ยแกก็จะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เดินวนๆจิ้มๆเป็นจุดๆนะก็เพื่อที่จะแชร์ fitting ตามจุดต่างๆให้คุณลุงแอนโตนิโอ Liverano กับคุณวิตโตริโอดูนะฮะซึ่งก็จะเป็นแบบ live feed เลยนะครับเป็นการแชร์แบบ real time เลยฝั่งนั้นเขาก็จะให้ feedback มานะว่าต้องดูตรงไหนเพิ่มต้องกลัดเก็บตรงไหนซึ่ง fitting เนี่ยเราก็จะเริ่มโดยการใส่กางเกงฟิตกางเกงกันก่อนนะครับ ตัวกางเกงเพื่อนๆจะเห็นว่ามันดูแน่นๆถูกไหมต้องสารภาพก่อนว่าผมวัดตัวไปเมื่อวันที่1มีนาคมเมื่อต้นปีนี้แหละค่ะ2021พอเวลาผ่านไป7เดือนเนี่ยก็โควิดด้วยเนาะโทษโควิดไว้ก่อนน้ำหนักก็เลยขึ้นครับสัดส่วนก็เลยเปลี่ยนจากที่วัดตัวรอบที่แล้วก็โทษใครไม่ได้ครับต้องจากโทษตัวเองนะครับผมแต่ถ้าเราดูกันที่ชิ้นหน้าเนี่ยก็คือชิ้นหน้าเวลาผมหันหน้าเข้ากล้องเนี่ยจะเห็นว่าตัวจีบเนี่ยคมสวยมาก ต้องบอกก่อนว่าสไตล์ fitting กางเกงของ Liverano เนี่ยเป็น fitting ที่คือจะฟูจะมีความเต็มในช่วงเอวถึงสะโพก แต่ว่าพอตั้งแต่ช่วงต้นขาลงมาถึงปลายขาเนี่ยจะมีความ taper ลงมาหน่อย ก็คือจะให้ silhouette ของกางเกงที่มีความเป็น V shape ตามความสวยงามของอุดมคติของ Liverano นะก็คือเขาต้องการให้ผู้ชายดูเป็นคนที่แบบอกผายไหล่ผึ่ง ท่อนบนใหญ่ท่อนล่างเล็ก ก็มีการเช็ค fitting กางเกง มีการส่ง feedback ถ้ามีอะไรเพิ่มฝั่งนู้นก็จะมีการส่ง feedback มานะฮะว่าต้องให้คุณทากะทำอะไรบ้าง พอ fitting กางเกงเสร็จแล้วก็จะเป็นการ fitting แจ็คเก็ตสูทต่อ เพื่อนๆจะเห็นว่าพอใส่แล้วเนี่ยด้านหลังก็จะดู แน่นนิดนึงนะครับ ก็นั่นแหละครับ น้ำหนักขึ้นครับ ก็เลยด้านหลังก็จะดูตึงๆ ดูมีผ้ารั้งอยู่ด้านหลังตรงบริเวณแบบ ช่วงบ่าหลังช่วงใต้รักแร้อยู่หน่อยๆ สิ่งแรกที่เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นได้เลยหลังจากที่ผมสวมแจ็คเก็ตแล้วเนี่ยก็คือความยาวของแจ็คเก็ตนะครับ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแจ็คเก็ตสั้นเกินไปหรือเปล่า ผมต้องขออนุญาตอธิบายแบบนี้ว่าแจ็คเก็ตของ Liverano เนี่ยไม่ว่าจะเป็น sport jacket หรือว่าจะเป็นแจ็คเก็ตสูทเนี่ยเขาจะทำมาค่อนข้างค่อนมาทางสั้น แต่ว่าก็ไม่ได้สั้นมาก ถ้าเราเทียบกับสไตล์แบบ British หน่อยที่จะ cover seat หมด cover seat นี้ก็คือด้านหลังของแจ็คเก็ตเนี่ยจะปิดก้นได้หมดถูกไหมฮะ ซึ่งความยาวของแจ็คเก็ตที่ควรจะปิดก้นได้หมดหรือว่า cover seat ได้เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกฎที่เราคุ้นเคยกันนะเวลาเราจะเลือกซื้อแจ็คเก็ตหรือว่าทำการ fitting แจ็คเก็ตที่เพื่อนๆเห็นตัวสูทแจ็คเก็ตดูสั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสไตล์ของ Liverano เขาอยู่แล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆเคยอ่านบทความจาก Permanent Style London ที่ Simon Crompton เขาไปตัดกับ Liverano เนี่ยก็จะเห็นได้เลยครับว่าคุณไซมอนเนี่ยเขาเคย request Liverano แล้วนะว่าอยากได้สูทแจ็คเก็ตที่ยาวกว่านี้ให้ cover seat ได้หมด คือคุณไซมอนเนี่ยเขาเป็นสายแบบ traditional British เลยก็คือแจ็คเก็ตต้องยาวหน่อย สรุปแล้วพอตัดเสร็จจริงๆอ่ะไอตัวแจ็คเก็ตก็ยังสั้นถือว่าสั้นอยู่ดีนะฮะก็เรียกได้ว่าสูทแจ็คเก็ตที่ค่อนข้างสั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในสไตล์ของ Liverano นะครับไม่ได้หมายความว่าเขาตัดมาสั้นเกินไป ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับแจ็คเก็ตที่ค่อนมาทางสั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งอ่ะแจ็คเก็ตที่ค่อนข้างจะสั้น ถ้าเราเทียบสัดส่วนของเราทั้งตัวนะก็คือเมื่อเรากลัดกระดุมสูทแจ็คเก็ตแล้วเนี่ยสัดส่วนช่วงขามันจะดูเกินครึ่งลำตัวมาประมาณหนึ่งทำให้ตัวของเราทั้งหมดลุคของเราทั้งหมดเนี่ยดูขายาวขึ้น พอใส่แจ็คเก็ตเสร็จแล้วพอมีการกลัดกระดุมเอวเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า silhouette ที่ได้เนี่ย เป็น silhouette ที่ผมแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบถูกใจจริงๆอ่ะถูกใจมากเลยด้วยความเป็น Florentine แบบ Liverano ที่มันชัดเจนแบบไม่ผิดหวังเลยอะครับเดี๋ยวเราลองสังเกตกันทีละจุดนะจุดแรกเนี่ยก็คือบริเวณช่วงไหล่เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวไหล่เนี่ยมีการ extend ออกจากไหล่จริงผมไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของ Liverano การ extend ของ Liverano เนี่ยมีความพิเศษค่อนข้างสูงเลยก็คือเพื่อนๆลองนึกถึงเวลาที่เราใส่แจ็คเก็ตที่มันไหล่ยาวกว่าไหล่จริงของเราไปค่อนข้างเยอะแล้วไหล่มันเริ่มตก เราจะรู้สึกว่าเอ้ยแจ็คเก็ตตัวเนี้ยมันใหญ่เกินตัวเราไปแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าแจ็คเก็ตของ Liverano เนี่ยเขามีการ extend ออกไปค่อนข้างเยอะก็จริง แต่เราจะไม่รู้เลยนะว่าไหล่ที่มัน extend ออกไปบนแจ็คเก็ตของ Liverano เนี่ยมันเกินไหล่จริงของเราไปค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน character ที่ชัดเจนแล้วก็ความเป็นความสวยงามของ Liverano นะฮะอันดับที่2เนี่ยก็คือเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าพอกลัดเอวแล้วเนี่ย จะเห็น silhouette ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งของ Liverano ก็คือชิ้นหน้าของแจ็คเก็ตจะมีความโค้งของแผ่นหน้า มันจะเป็น silhouette เหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะมาซ้อนกันไว้เฉยๆอะแล้วปิดอยู่อะจุดเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ผมตกหลุมรัก Liverano เลยนะ เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครสามารถทำได้อย่างนี้เลย แล้วก็ไม่มีใครทำเหมือนด้วยนะฮะ มันเป็น silhouette ที่ให้ความอ่อนช้อยจากความโค้งของชิ้นหน้าอยู่เพื่อนๆจะเห็นว่าความมันมีการโค้งทั้งตัวเลยไม่มีจุดไหนของชิ้นหน้าที่แบบเป็นเส้นหักเลย แต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่แบบเป็นผู้ชายที่แบบบึกบึนขึ้นมาจากไหล่ที่ extend เลยไหล่จริงของเราออกไป เป็นการผสมผสานระหว่างความอ่อนช้อย แล้วก็ความ masculine ของผู้ชายได้เป็นอย่างดีเลย ตัวแจ็คเก็ตที่เป็น fitting แรกเนี่ยก็จะเหมือนกับการ fitting ที่ผมเคยถ่ายคลิปไปทุกๆครั้งแล้วนะฮะก็คือตัว fitting แจ็คเก็ตเนี่ยก็จะมาโดยที่แบบมีการเย็บ canvas เข้าไปคร่าวๆแล้ว fitting แรกก็เป็น fitting ที่สำคัญ พอช่างวัดสัดส่วนตัวเราเสร็จแล้วเนี่ยช่างก็จะเอา measurement ตรงเนี้ยไปขึ้นโครงที่เป็นโครงสูทคร่าวๆมาก่อน เป็นเพียงคร่าวๆนะฮะ เป็นการตีความจากช่างว่า อ๋อ ไอ้คนเนี้ยสัดส่วนประมาณเนี้ยน่าจะใส่ shape ประมาณนี้น่าจะสวยนะ ซึ่งพอ fitting ก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยมาให้เราใส่ดู ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นน้ำหนักขึ้น น้ำหนักลง หรือว่าสัดส่วนเปลี่ยนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็จะสามารถแก้ได้หมดเลยใน fitting นี้นะฮะ ดังนั้นตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงโครงคร่าวๆเท่านั้น ตัว fitting ที่เพื่อนๆเห็นผมใส่อยู่ในคลิปนี้ก็จะถูกทำการเลาะด้ายออก แล้วก็กระจายออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นๆเหมือนเดิมเลยนะฮะ ครั้งต่อไปที่มีการ fitting 2เนี่ยก็ถึงจะมีการใส่ drape อก มีการใส่ส่วนประกอบอื่นๆ เข้าไปในแจ็คเก็ตให้ครบอีกทีหนึ่ง การ fitting 1นี้ก็เป็น standard process ก็เป็น standard ที่ tailor ทั่วโลกเขาใช้กันเหมือนกันนะครับ โดยสรุปแล้วนะฮะสไตล์ signature ของ Liverano ทั้งหมดเนี่ยอย่างแรกก็คือ extended shoulder ก็คือไหล่ของสูทแจ็คเก็ตเนี่ยจะยื่นเกินไหล่จริงของเราออกไปประมาณหนึ่งเลย อันที่ 2 ก็คือ signature ของการเสริม drape อกนะซึ่งใน fitting แรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นกัน เพราะว่า fitting นี้ยังไม่มีการใส่ pattern drape เข้าไป ข้อที่ 3 ก็คือการขึ้นชิ้นหน้าของสูทแจ็คเก็ตแบบเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวซ้ายขวา 2 ฝั่งมาประสานกันพอดี ข้อที่ 4 คือสูทแจ็คเก็ตเนี่ยจะค่อนมาทางสั้นนิดนึง ข้อที่ 5 ก็คือ dartless หรือว่าไม่มี front dart เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูจากตอนที่ผม fitting มาทั้งหมดเนี่ย ก็จะสังเกตว่าไม่มีเส้น dart หรือว่าเส้นสาบหน้าเลย แจ็คเก็ตหรือว่าสูทมีเส้นสาบหน้าเนี่ยมันจะเป็นการทำลายความสวยงาม เหมือนมีเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาแปะไว้ข้างหน้า อันที่ 2 ก็คือเป็นการโชว์ skill ในการตัดสูทก็คือปกติเส้นสาบหน้าเนี่ยเราจะมีไว้เพื่อใช้ในการเก็บสัดส่วนของช่วงอกกับช่วงเอวถูกไหมทีนี้พอสูทที่ไม่มีสาบหน้าเนี่ยจะต้องทำการ shape ช่วงอกกับช่วงเอวเนี่ยในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็ต้องใช้ความพิถีพิถันที่มากกว่า ตอนช่วงท้ายของการ fitting เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าคุณทากะเขาได้วัดสัดส่วนของผมเพิ่มถูกไหมฮะก็โดยสาเหตุนี้แหละผมอ้วนขึ้นครับสัดส่วนเปลี่ยนก็เลยต้องมีการวัดสัดส่วนใหม่ แล้วก็เอาไอ้ตัว fitting แรกที่ผมใส่ตอนนี้ไปปรับแก้ไขต่อไปนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ fitting แรกจาก Liverano Liverano นะฮะเป็น Florentine tailoring ต่อไปก็จะเป็น fitting ที่ 2 นะฮะซึ่งจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตาม schedule ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สำหรับตอนที่ 2 ใน fitting 2 ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ